สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน วันนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะ ร้อนจนแบบ ร้อนสุดยอดเลย ตอนแรกเลยแม่อ้อมล้างพื้นข้างนอกแล้วกะว่าจะปล่อยน้องต่ายวิ่งซะหน่อยนึง ก็ปล่อยไม่ท่าทางจะไม่ปล่อยแล้ว คือไม่ไหวเพราะมันร้อน ร้อนจนแบบ เอาแค่เดินไปเดินมานี่ก็เหงื่อแตกซิกแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงป๋าหลบนะคะ เพราะว่าป๋าหลบเนี่ยแม่อ้อมตอนประมาณบ่ายโมงกว่าๆให้กินไอติมสตรอเบอรี่หนึ่งแท่งพร้อมตบท้ายด้วยน้ำเย็นเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ตอนนี้นอนกลิ้งไปกลิ้งมาอยู่หลังบ้าน แล้วก็ พัดลมไอเย็นจ่อพุงอยู่ค่ะ อันนั้นไม่ต้องห่วงป๋าหลบนะคะ ป๋าหลบไม่ต้องห่วง ป๋าหลบสบายดี แม่อ้อมดูแลอย่างดีแล้วก็เท่าที่สังเกตก็คือถ้าหากว่าเขากินน้ำเย็นแล้วเขาหรือว่ากินพวกของหวานๆเนี่ย เขาไม่มีอาการอะไรเลยนะ ช่วงนี้นะ ช่วงนี้นะคะ สิบห้าวันแล้ว แม่อ้อมก็เบาใจไปนิดนึง ส่วนเรื่องผิวหนังอะไรเนี่ย ก็ ก็ต้องค่อยๆดูกันไปก่อนค่ะ นี่แม่อ้อมต้องมานั่งอาศัยห้องน้องนะคะ เพราะว่าไม่ไหวค่ะ ก๊วยเจ๋งค่ะ ก๊วยเจ๋งตัวแสบค่ะ ก๊วยเจ๋ง ก๊วยเจ๋ง ร้อน หมอบอกว่าถ้าหากว่าไม่อยาก ระหว่างค่ารักษากับค่าค่าไฟ อันไหนถูกกว่ากันให้คุณบรรดาแม่ๆคิด เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นกระต่ายก็ดี หมาพันธุ์หรือว่าแมวพันธุ์นะคะ จะร้อนจะอยู่ไม่ได้ เพราะว่ามันร้อนมาก แต่อย่างป๋าพอดีช่วงนี้เขาป๋าหลบเขาแม่อ้อมโกนขนด้วย เขาก็เลยจะแบบค่อนข้าง สบายนิดนึง คือ คือร้อนก็จริงแต่ว่าไม่มาก เพราะว่าขนเขาไม่มีแล้วเขาก็นอนกลิ้งไปกลิ้งมา อันนี้ชื่อก๊วยเจ๋งจอมกวนนะคะ กระต่ายขี้เซาค่ะ จ้า จ้า ตัวนี้ชื่อนินจาค่ะ ตัวใหญ่กว่าเพื่อน ตัวใหญ่ใจปลาซิวค่ะ นินจา ทุกวันนี้น้องๆอยู่แต่ในห้องนี้นะ แม่อ้อมแทบจะไม่ได้ปล่อยออกไปข้างนอกเลย ถ้าหากว่าไม่ได้ล้างกรง ทำความสะอาดพื้นก็คือใช้เช็ดเอา แล้วก็แต่ถาดเนี่ยแม่อ้อมจะดึงล้างทุกวัน เพราะว่ามันต้องล้าง แล้วก็ใส่ขี้เลื่อยเข้าไปใหม่ทุกวัน แต่ว่าปล่อยน้องเล่นนี่แม่ต้องคิดหนักเลย เพราะมันร้อนแบบชนิดที่เรียกว่า คือแม่นะไม่ไหวไง คือเรื่องของเรื่องคือแม่ไม่ไหว ถ้าเช็ดมันจะง่าย ถ้าล้างนี่คือมันงานหนักเลย ก็เลยแบบจะไม่ไหว เดี๋ยวต้องคัดวันเอา อย่างวันนี้วันอังคาร เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูวันพุธก่อนว่า และอีกอย่างตอนนี้ข้างนอกฟ้ามันหลัวมากบอกไม่ถูกค่ะ คึมๆ อ้าวๆ ก็เลย ตอนแรกล้างพื้นแล้วนะ กะว่าจะปล่อยแล้วไม่ปล่อยดีกว่า เอา เอาน้องไว้ในบ้านก่อน ตัวนี้ชื่อ อี คิว ค่ะ อี คิว เนี่ยแหละที่แม่ขอหวยถูกทุกรอบ ทุกทุกทุกรอบถ้าขอ แต่นั่นหมายความว่าแม่ต้องไม่มีตังค์จริงๆนะ รอบนี้แม่ไม่มีตังค์ใช่ไหม แม่ก็นั่งบ่นว่าคิว แม่จะทำหมันมารุอ่ะลูก แม่จะทำยังไงดี แม่อ้อมไม่มีตังค์เลย แม่ไม่มีเงินเลยลูก สงสารมารุมัน เพราะว่ามารุอ่ะไม่มีใครเอามารุเลย มารุมัน มันเป็นกระต่ายที่แบบว่าไม่มีพี่ๆไม่รักเลยอ่ะ พี่ๆก็คือปล่อยมารุลงก็คือจะกัดแต่มารุอย่างเดียว ก็เลยบอกคิว อีคิวเนี่ยให้แม่ถูกรอบที่นี่รอบที่สามแล้วนะคะ เป็นรอบที่เยอะที่สุดรอบที่สาม รอบแรก แม่แม่อ้อมถูกลอตเตอรี่สองใบ รอบสองแม่อ้อมถูกร้อยหนึ่ง รอบนี้แม่อ้อมถูกร้อยหนึ่งแต่ถูกเยอะ ก็ทำหมันมารุแล้วก็ได้ซื้ออาหารเม็ดของน้องต่ายสองกระสอบ แล้วก็ เออ อยากจะพา อี คิว ไปตรวจสุขภาพเหมือนกันเพราะ อี คิว อึกเม็ดเล็กมากแม่อ้อมก็เป็นห่วง อี คิว อยู่เพราะว่าขอ อี คิว ทุกทีเลยแต่ว่า อี คิว ยังไม่เคยได้ไปตรวจสุขภาพเลยแม่อ้อมก็เลยยังไม่ได้พา อี คิว ไป ก็ได้เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ดูก่อนนะลูกถ้าไปได้แม่จะพา อี คิว ไปตรวจด้วยตรวจสุขภาพแล้วก็ทำหมันน้องมารุ หมอตอนแรกเลยแม่อ้อมโทรไปหมอหมอหมอบอกว่า บอกหมอหมอพี่พี่อ้อมถูกหวยนะหมอพี่จะทำหมันหมอบอกเอาเป็นต้นเดือนแล้วกันนะครับพี่โอเคหมออ้อยบอกให้เป็นต้นเดือนเขาบ่นกับหมออ้อยบอกว่าเนี่ยพี่อยากทำหมันแต่พี่ยังไม่มีตังค์เลยหมอพี่รอถูกหวยก่อนหมอก็หัวเราะตอนนี้พี่ถูกหวยแล้วโอเคเพราะว่า อี คิว แม่ขอ อี คิว ค่ะอ่ะ อี คิว นี่คือเป็นอาจารย์ อี คิว เหมือนกันที่แม่ขอทุกครั้งแต่แม่ต้องไม่มีจริงๆนะถ้าแม่ยังมีอยู่แม่โกหก อี คิว ไม่ได้ อี คิว จะไม่ให้แม่ถูกหวยเลย นะคะแม่อ้อมถูกเลขที่บ้านค่ะก็คือบ้านแม่อ้อมอาจจะออกบ่อยบ้านแม่อ้อมจะห้าเก้าเจ็ด บ้านเลขที่ห้าเก้าเจ็ดซึ่งสามตัวนี้จะออกบ่อยมากกับหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์มันจะมีอยู่สองเลขนะคะแม่แม่อ้อมอาจจะออกจะออกค่อนข้างบ่อยหนึ่งห้ามั่งศูนย์ห้ามั่งอะไรก็ไม่รู้แต่แม่อ้อมมาซื้อไม่เคยถูกหรอก เพิ่งจะมีงวดนี้แหละค่ะที่ถูกเพราะแม่ขอ อี คิว ธามะค่ะ รูปหล่อแต่ขี้ระแวงนะคะคืออุ้มไม่ได้ อุ้มไม่ได้เลยธามะแม่อ้อมจะ อุ้มยากมากแต่ก็ไม่มีทางรอดพ้นมือไปได้มะให้แม่ดูหน้าหล่อๆหน่อยสิลูกอ่านะหล่อไหมคะ ถ้าหลายๆคนมาเห็นจริงๆคืออยากจะอุ้มมากตุ๊กกระต่ายเนี่ยค่ะคือมันจะตัวเล็กๆน่ารักน่ารักค่ะทุกตัวจะประมาณโลหนึ่งโลสองเต็มที่ก็โลสี่โล โลเออโลอุ้ยเจ๋ง ก็ ยูริครับยูริครับยูริสุดหล่อของแม่ ตั้งแต่ทำหมันมาน่ารักมากไม่ดื้อไม่อะไรเลยดีมากเลยไม่สะบัดฉี่ไม่อะไรเลยนิสัยดีดีดีสุดๆนิสัยดีสุดๆยูริค่ะ แม่ไม่เปิดกรงเพราะว่าเกรงใจพี่ลาเต้พี่ลาเต้เขาหลับอยู่ลาเต้กับหมูหวานค่ะเขาเป็นแฟนกัน อันนี้หมูหวานนะคะ ลาเต้กับหมูหวานค่ะเขาเป็นแฟนกัน นี่คือมารุน้องเล็กสุดค่ะที่รอการทำหมันอยู่ตัวสุดท้ายละที่แม่อ้อมต้องทำหมันเขายังชั่วหน่อย เพราะว่า มารุ คือมารุเป็นกระต่ายที่ไม่เหมือนตัวอื่นด้วยเข้ากับใครก็ไม่ได้มันน่าสงสารนะคะ ก็เดี๋ยวเดือนหน้าต้นเดือนหน้าแม่ไปทำหมันแต่แม่ต้องบอกกับหมอว่าหมอต้องใช้วิธีเจาะเจาะไข่นะคะเพราะว่าไม่สามไม่ให้หมอผ่าตัดหน้าท้องเด็ดขาดเพราะว่า ไอ้ตัวนี้นี่ มันจะยิ่งกว่ายูริอีกมีหวัง กลัวไส้ทะลักออกมาแล้วแม่อ้อมยิ่งฝันอยู่แล้วแม่อ้อมฝันว่ายูริกัดมารุร้องไห้ตื่นมาร้องไห้ว่ามารุไส้ทะลักตายแม่ยิ่งเป็นห่วงอยู่ อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ ก็คือในในส่วนของกระต่ายก็จะมีโรคอยู่ก็คือโรคภาวะเครียดท้องอืดทำให้ตับบิดอย่างเงี้ย ตอนนี้กระต่ายตับบิดเยอะค่อนข้างมากเลยนะคะ เพราะว่าเกิดจากภาวะเครียด เอ่อ แล้วทำให้กระเพาะอาหารขยายแล้วก็ไปเบียดตับ ทำให้ตับบิด ซึ่ง เดี๋ยวแม่อ้อมจะให้ดูว่า คือหมอหมออ้อยอ่ะเขา เขาจะผ่าตับออกมานะคะ ว่าตับบิดลักษณะยังไง และทำไมต้องผ่า ถ้าไม่ผ่าคือกระต่ายตาย แต่ว่ารายละเอียดลึกๆกับหมอแกก็ไม่ได้ไม่ได้บอกอะไรรู้เพียงแต่ว่า คือถ้าเป็นไปได้พยายามอย่าให้อย่าให้กระต่ายท้องอืดมากจนเครียดจนกระทั่งกระเพาะอาหารขยายจนไปเบียดตับที่สุด คือวันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงควรจะรีบพาไปหาหมอ อย่างของแม่อ้อมอาจจะค่อนข้างเร็วเพราะกลัวมาก สองครั้งและสามครั้งสามสองครั้งต้าเนี่ยสามครั้งแต่เต้ครั้งเดียว แต่ต้าเนี่ยก็คือเป็นกระต่ายที่ต้องแม่อ้อมต้องระวังมากที่สุดนี่ขนนี่ก็ต้องเอาไปตัดทุกเดือนไม่งั้นนั่นคือจะกลืนขนเข้าไป แต่ว่าตั้งแต่เขากลับมารอบหลังนี่เขาอึ <laughs> หาวอึสวยมากค่ะอึสวยแล้วก็อึก้อนใหญ่ แล้วแม่อ้อมต้องคอยระวังเขา เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอากาศร้อนๆแบบนี้ แม่อ้อมอยาก เอาชายหลบเข้ามาอยู่ในห้องนี้มากเลยนะคะ จริงๆแล้วอยากมาก แต่มันไม่ได้ เพราะว่า ถ้าหากว่าเขาอยู่จนเคยแล้วเขาจะอยู่ข้างนอกไม่ได้ และจะทำให้มันเกิดปัญหาใหญ่ เพราะว่าถ้าเขานอนในห้องนี้แม่อ้อมไม่สามารถที่จะแบบ คือกลางคืนอย่างเงี้ยเขาต้องเดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดินออกเพราะเขาไม่ได้เขาไม่ได้เป็นหมาปกติที่เราเลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็ก ที่ว่าเราจะสอนเขาว่าอย่างนั้นอย่างนี้ไงหลบฝนคือเป็นหมาที่มีแต่ความอิสระ ค่อนข้างลำบากที่แม่อ้อมจะไปควบคุมตัวเขาได้ เพราะฉะนั้นก็คือเราจะไม่ได้บังคับอะไรเขา เขาก็เลยจะอยู่ในส่วนของเขา ซึ่งแม่อ้อมก็ดูแลดีที่สุดแล้วล่ะค่ะ วันนี้ก็เลยไม่ตอนเช้ามีคลิปป๋าหลบไปแต่ป๋าคือจริงๆนะคะว่าคือ ไม่สวยแม่อ้อมก็แบบโอ้ยตายลูกชายแม่ไม่หล่อเลย แต่ก็ต้องทำอะนะคะไม่รู้จะทำยังไง คือขนเขินนี่แบบ เห็นแล้วแบบตายแล้วลูกฉันไม่หล่อเลย แต่ไม่รู้จะทำไง เอาเอาเอาอย่างนี้ไปก่อนก็แล้วกันนะ แต่ว่าแม่อ้อมคิดว่าแม่อ้อมจะโกนอย่างเงี้ยสักประมาณ สองสาม เดือนให้ผิวหนังเขาดีก่อนแล้วค่อยว่ากันเรื่องหลายๆอย่างจากอากาศหรืออะไรแบบเนี้ย เขาจะได้ไม่เป็นอะไร เพราะเราเป็นห่วงเหมือนกัน เพราะว่าบางทีการที่มีขนยาวๆแล้วไปทำให้มันอบอ้าวร้อนทำให้เกิดภาวะเครียดได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นหมาหรือเป็นต่ายหรือเป็นแมวอะนะคะ แล้วก็เรื่องการตรวจเลือดของลมฝนเหมือนกันนะคะ เออ จริงๆแล้วนะ คือจริงๆแล้วหลบฝนน่าจะต้องตรวจเลือดประมาณเดือนเดือนพฤศจิกา ทีนี้ที่แม่อ้อมตรวจก่อนเนื่องจากว่าวันนั้นบังเอิญหมอกิ๊กเขาบอกแม่อ้อมว่าให้ตรวจให้ตรวจดูด้วยนะว่าเป็นพยาธิเม็ดเลือดหายหรือยังถ้าหายแล้วเราก็สบายใจไง เราก็สบายใจแล้วก็ค่าตับค่าค่าตับเออค่าไตเขาดีแม่อ้อมก็คิดว่าตอนเขาก่อนหน้านี้เขาจะกินอะไรมาก็ช่างแต่ตอนนี้ค่าไตเขาดีแล้วเราก็ต้องคือค่อนข้างคุมเขาหน่อยนึงอ่ะ ค่าน้ำตรงน้ำตาลไม่มีเลยคือโอเคมากๆแล้วนี่นะคะต้องปฏิบัติพัดวีพี่พี่ชายด้วยการให้น้ำเย็นกินเดี๋ยวนี้เริ่ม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 เยอะค่ะน้ำธรรมดาจะไม่กินกินแต่น้ำเย็นแต่ยังว่าแหละอากาศมันร้อนเราก็เข้าใจนะคะแต่ว่ากลางคืนน่ะแม่อ้อมก็ไม่ได้มานั่งเฝ้าให้น้ำเย็นนะแม่อ้อมก็จะให้น้ำใส่ในกรงไว้แต่ว่าน้ำมันจะไม่ร้อนเนื่องจากว่าพัดลมอ่ะสองตัวจ่อข้างกรงเลยค่ะแล้วเช้ามาแม่อ้อมก็เอาขึ้นก็คือปิดหมดก็จะเปลี่ยนเอาสองตัวนั้นหยุดแล้วก็จะเอาอีกตัวหนึ่งไอเย็นไว้สำหรับกลางวันส่วนพัดลมธรรมดาคือเอาไว้กลางคืนให้สำหรับเขาเพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะนอนในกรงได้นะคะ อืม รูปนั้นแหละค่ะที่เป็นรูปตับที่ว่าหมออ้อยเขาผ่าออกมา ผ่าออกมาคือกระต่ายต้องผ่าตัดไม่อย่างนั้นตายแน่ค่ะเรื่องตับกระต่ายเป็นอะไรที่เลี้ยงยากมาก นะคะน่ารักค่ะแต่เลี้ยงยากมากฉลาดไหมฉลาดนะคะ ถ้าถ้าคนคนที่แบบ ได้ได้เลี้ยงแล้วจะหลงรักเลยอ่ะจะหลงรักกระต่าย และตัวเขาเล็กนะคะดูแลง่ายจะไม่เหมือนพวกหมาหรือแมวเนี่ยตัวเล็กดูแลง่ายดูแลง่ายก็จริงแต่ว่าเสียเงินเยอะ ค่ะ ไอตัวแสบ ตัวร้าย เนี่ยดูสิคะฉี่ไปทั่วเลยแต่มันอันนี้ไม่ได้เปียกนะคือถ้าหากว่าข้ามคืนอย่างเงี้ยบางทีเราไม่ได้เช็ดมันก็จะค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆเพราะฉี่กระต่ายมันเป็นกรดอันนี้คือตัวแสบก็เจ๋งค่ะ เสบียงของน้องต่ายค่ะ อันนี้แม่แอบเมื่อกี้แม่อ้อมเพิ่งจะร่อนมากระสอบนึง <coughs> แล้วไม่มีสำรองด้วยนะตอนเนี้ย ก็คือร่อนมาไว้แล้วก็เดี๋ยวต้องสั่งสำรองมาอีกกระสอบหนึ่งของน้องต่ายเนี่ยคือจะเป็นมังสวิรัติเพราะฉะนั้นจะไม่มีกลิ่นในห้องนี้ก็จะมีแต่กลิ่นหญ้าอันนี้เป็นหญ้าทิโมธี อันนี้แม่อ้อมซื้อเป็นกิโล นี่กิโลละร้อยยี่สิบอันนั้นเป็น ทิมผสมกับออชาซึ่งจะมีรสชาติอร่อยแล้วก็หอม อันนี้ แม่อ้อมซื้อเป็นถุงราคาถุงละสองร้อยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น อันนี้เป็นอัลฟาฟา อัลฟาฟาตัวเนี้ย แฟนต้าชอบมากอัลฟาฟา นะคะอัลฟาฟาก็ อันนี้เป็น ถั่วกาลาบาต้าอ่าเป็นใบถั่วค่ะเป็นใบถั่วอันนี้เป็นใบถั่ว ซึ่งอันนี้พอดีลุงเสือก็ให้มาแล้วก็ให้ เอ่อใบของฟ้าฟ้ามานะคะ ก็เสบียงอ่ะต้องเตรียมพร้อมค่ะของน้องต่ายก็ไม่ใช่น้อยๆนะคะ ทุกอย่างต้องมีพร้อมหมด เสบียงน้อง แต่น้องเรื่องมากมากค่ะ แต่ของน้องนี่จะแบบหอมอ่ะ อ่าหญ้าพวกนี้มันจะหอมหรือว่าแม่อ้อมชินกับกลิ่นก็ไม่รู้นะ ก็เลยว่ามันหอม ยิ่งตัวนี้หอมมาก น้องต่ายชอบกินมาก ตัวนี้หอมของออกโบค่ะ ของออกโบนี้ต้องสั่งมาพอดีแม่อ้อม รู้จักกับร้านที่เขาอยู่จตุจักรแต่ว่าบ้านเขาอยู่ท่าข้ามเวลานั้นเราก็สั่งมา มันจะถูกกว่าที่เราซื้อข้างนอกค่ะ แล้วก็เวลาเราสั่งทีเดียวเยอะๆก็ไปเอาทีเดียวค่ะ